วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะครับ แมวเหมียว อี <chuckles> ขวัญฟ้านะครับ เสื้อหลุดแล้ว ไม่รู้หลุดได้ยังไงครับ <chuckles>
เราก็ไม่รู้ว่าหาย
น่าจะซนอย่างนี้แหละครับ น่าจะไปห้อยอยู่ตามต้นไม้ครับ <chuckles>
ยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอ ครบทีมเลย อ๋อ นก <chuckles> ครบทีม นำทีมโดยไม่เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ <chuckles> สมหวังก็น่าจะอยู่ในป่านะครับ เย็นๆค่อยออกมาทีเดียว
สมหวังไม่ต้องถามถึง
ลูกแมวไป อ้าว ไปไหนกันละ นี่ อ๋อ อีกตัว เฮ้ย นกตัวใหญ่ด้วย
ไหน
นั่นไง นก แมวไปดูนก อึบ อึบ อ่ะ ขึ้นไปหา โน่น ขึ้นไปหา โอ้ย ขวัญฟ้า <chuckles>
ไปไหนละ
โน่นไง ต้นไม้คล่องมากเลย มีนกอยู่บนต้นไม้นะครับ ถามว่าแมวจับนกได้ไหม จับได้เนาะ น้ำตาล
อืม
<chuckles>
อืม
เออ เล่นกับแมวชัดเจน โน่นน่ะตัวหนึ่ง
ระวังโคนด้วยนะ
เห็นไหม ตัวหนึ่ง
ไม่เห็นเห็นแต่ปลาไหล
โน่น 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 <chuckles>
ไม่เห็นอ๋อนั่นไง
โน่น <chuckles>
ทำไมขนฟ้าอยู่สูงจัง
นั่นแหละ เสื้อหายเลย อยู่สูง
ใช่
สองตัวนี้ขึ้นไหมเนี่ย เมื่อก่อนเป็นที่เล่นของแมวนะครับ
เดี๋ยว
ช่ว
แต่ตอน
งหลังหนาวเกินไป
นี้
ฝนตก
ฝนตก
ขนาดขันยังไม่เอาออกเลยของเล่นแมวก็เอาไว้ในนี้
ฝนตก ฝนตก <chuckles> ยังไง
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่มีใบเพิ่มขึ้น
ใบมะขาม
ฝนตกนะคะ
ฝนตกนะครับ ก็เลยต้องเล่นข้างใน
คนก็หนาวแมวก็หนาว
ตีกันแล้ว
อ้าว
ทะเลาะกันเฉยเลยทะเลาะกันเรื่องอะไร
เอ้ย
อย่าให้พลาดนะยิ่
อู้อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
งตัวอ้วนอยู่
<chuckles>
น่าจะใช่
อ้าว พวก สองตัวนี้ทำอะไร สามตัวนี้ฮะ ฮะ จะไปไหนกัน ฮะ
กำลังคิด
นั่งดูอะไรกันเนี่ย <chuckles>
เพราะว่าคุณยาย จะจ้างเขา500 บาท
อึบ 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 อ่ะ เอาไป ขึ้นมาด้วย อ่ะ หืม ขึ้นมาด้วยไหม อ้าว ไม่ขึ้น <chuckles> ไอ้ โอ้ สองตัวขึ้นมา
น้ำตกใจหน่อย กระโดดเข้าหลัง นิ่งๆว้า
นู่นยิ่งขึ้นไปสูงกว่าเดิม
กำลังจ้องจับนกอยู่
มีนกตายในตัวหนึ่งนะอยู่ในบ้านเรา ไม่ได้เป็นคนทำ
อืม อีโอ้
โอ้โห
โหรวดเร็วรวดเร็ว โชว์โชว์ลงมาละ ขวัญฟ้าไอ้อีหิวคล่องมากเลยเนาะขวัญฟ้า
ใช่
คล่องมากเลยมีตัวคล่อง
อร่อยมาก
จันเจ้าไม่ขึ้นไปกับเพื่อนอ่ะ
จันเจ้าขึ้นไหม
คุณเจ้าบูผมกินอยู่
จันเจ้าขึ้นไหม
คุณเจ้าดูผมกินอยู่
<laughs> จันเจ้าขึ้นลงมาแล้ว อีไม่ลงวะ <laughs> อี
เก่งเออมีแต่ตัวเก่ง
มีแต่ตัวเก่งๆ อย่าพลาดก็แล้วกัน
ๆอืม
<laughs> อย่าขึ้นด้วยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> อะไรเนาะสาวน้อย เห็นขึ้นก็อย่าขึ้น
ไดโนเสาร์น้อย
เหลือ ไอ้สองตัวนั้นไม่ขึ้นเหรอสองตัวนั้นนะฮะ
กำลัง
จะได้ครบทีม
คิดแผน เขา
สองตัวนั้นก็นั่งทำไม
อ๋อ
สองตัวนั้นเขากำลังคิดแผนจะไปป่วน
เออ เอาไปก็ขึ้นเหมือนกันนะ
เออ
เอาแต่ตัวนี้ลงมา <laughs> โอ้ย
เรือเอาไปไล่
แผลหายดียังนะขึ้นสูงเลยตัวนั้นนะ
ไม่เกี่ยงครับ
นี่ไปไหนแล้ว
ฮะ <laughs> ยี่ สนุกกันเลย สนุกกันเลยเล่นบนหลังคา
สูง แล้วยังไงอยากนอนไหม หนาวไหม
อืม
เฮ้ย
แก้ม
อ้าว
ฮะ ฟ้าจะปีนนะ
โอ้โห วิชาทรงตัว
ไม่มีลูกตัวลง พลาดตกลงมาเลย
อีตัวขาว <laughs> มีบันไดลงนะครับเนี่ย
ตัวเขา น้อยเหลือ เอาไว้
นี่ตัวอันนี้ก็จะลงมาเหมือนกันแล้ว
พระเจ้า น้อยเลือกเอาไว้ว่าตัวขาว
ภาษาไทยก็ขาว นี่ไงกำลังจะลงแล้วขาว แม่ขาว
แม่ขาว
ปึ๊บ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  เหลือสองตัวแล้ว
ดูได้ใครจะลงเป็นคนสุดท้าย ใครจะลงเป็นคนสุดท้าย คนสุดท้าย ลงใครจะลงเป็นคนสุดท้าย
อ่ะ
ใครลงก่อนคนนั้นแพ้
อ่ะ
ผมลง
ส้มเหลืองก็ลงแล้ว
ทำไมต้องลงบันได
ผม เป็นเจ้า
อ้าวมันมีบันไดก็ต้องลงบันได
ตอนขึ้นทำไมขึ้นตรงนี้
เนาะ อ่ะพวกนั้นไม่สน
เป็นเจ้าเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยจะไปไหนกันเนี่ย
เออนั่งดูไกล
อ่ะ
ไปป่วนชาวบ้าน
เฮ้ยจะไปไหนกันนะ
เขาวางแผนว่าจะไปป่วนชาวบ้านมั้ง
นั้นเดินตามกันไปไหนอะ
มินนี่เดินตามขวัญฟ้า
ชัดเจน เก็บมะขามหวานกินไหม
คุณยามมาลูกยาม มันได้กัน ฮะ มีคนกลัวรถ กี่คน
มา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 
มาค่ะ มา แม่หมอกำลังมานะ
เก็บมะขามหวานกิน
ฮะ
เก็บมะขามหวานกิน
หาเดินเล่น เฮ้ยผมเจอของเล่นรถไฟ
มีมะขามหล่นไหม โอ้โห ไอ้ใครนะวิ่งก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> ฮาโล เก็บมากินหน่อย เอามะขามมากินหน่อยชัดเจน
รสชาติเป็นยังไงบ้างนะ เปรี้ยวไหม
<laughs> มะขามหวาน
ผมเห็นมะม่วงจิ๋วตกอยู่ตรงนั้นด้วย น่าเก็บกินเองดีกว่า อ้าวของละลายหมด วัน แม่เขาอยู่ ข้างหน้าสุดเลย
<laughs> ทำไมต้องแบบดมก้นกันด้วยเนี่ยฮะ
ผมไม่รู้
เดี๋ยว
ใครเป็นหัวหน้าฝูง
อันนี้ อยู่กัน
ครบ
ครบทุกตัวเฮ้ยมินนี่
เออใช่
มินนี่
มินนี่เห็นเดินตามกันมาอยู่นะ
หรือว่าขึ้นต้นไม้แล้วหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นใครปีนตัวหนึ่งอยู่
ไม่แน่ น้าก็นับดูดีๆ
มากินยอด
ขาดสมหวัง
โอ้ยสมหวังในป่า
ไม่ใช่มั้งน่าจะเป็น
สมหวังน่าจะออกมาเล่นกับน้องๆเนาะ นี่ตอนนี้ก็ครบหมดได้ไงนั่นไงมินนี่นะเห็นไหมเก็บมะขามเนี่ยนะ
อ๋อ ผม ทำไมพวกเรามองไม่เห็น
มาแล้วไอ้ เขามากินยอดหญ้ากัน
อ๋อ นี่คือต้นไม้อะ
ใช่อันนี้หญ้าขึ้นใหม่ๆหลังจากฝนตก
ใช่สวยงามมากเลยผมอยากมาเล่นที่นี่
เอาอีก
โอเค เอา
กินก็ได้นะถ้าจะกิน
ไม่
ทำไม
กินไหม
แมวกินไม่เป็น เดี๋ยวเก็บไว้
เดี๋ยวเจ้ากินผักเดี๋ยว เจ้ากินผักเดี๋ยวเจ้าก็แข็งแรง ถ้าลูกกินไก่ถ้าลูกไม่แข็งแรง ถ้าลูกอ้วน
มะขาม
นะผมเจออะไรไม่รู้ด้วย
มะขามหวาน เนอะดิ
นี่คืออะไรอ่ะ เล่นกับแมวดีกว่า
ให้แมวกินหญ้าก่อนชัดเจน พวกนั้นจะไปไหนกันนะ
พวกนั้นกำลังปีนเล่นกันอยู่
ฮะ ฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แสดงว่าหญ้าอร่อยนะเนี่ยมากินกันทุกตัวเลยเนี่ย
เอา อร่อยใครกินหญ้าเขาก็จะแข็งแรงใครกินแกะเขาจะไม่แข็งแรง
อืม
ใครกินทั้งสองอย่างก็
ส้มหล่นก็ยังกินเมื่อกี้นะ
มีภูมิต้าน คนส้มหล่นอยากไดเอทส้มหล่นอยากลดหุ่น ต้นแค่ไม่ส้มหล่นส้มหล่นอยากกินผักเยอะๆ
อ่ะถือไว้พี่ชัดเจน
มีประโยชน์หน่อยพี่ชัดเจน
หอบไปเลยเอาไว้
ใส่ในถุงกางเกง
คืออะไร
ชัดเจน
หอบ
<laughs>
ที่เป็นไข้เหรอ
หอบ อร่อย
พอละ
ให้สมหวังไม่ออกมาเนาะ
ถ้าสมอง
เนี่ยสมหวังจะได้ยินเสียงเพื่อน
ระวังไม่กินไหม เฮ้ยมีเงียบอะไรอยู่เลย เอาขวานฟ้าไปทิ้งในป่าโอ้นี่ไม่ใช่ วันไหล
ตัวอื่นอิ่มแล้ว
วันไหลบอกว่าโอ้ ไม่มีใครกินเลือกได้ทุกต้นต้นไหนอร่อยเดี๋ยวบุญไหลเอาไปกินดีกว่า บุญไหลกำลังเลือกต้นไหนอร่อย บุญไหล
บุญหลายชอบนะชัดเจน
เราน่าจะ
โอ้ย
นี่ดอกหญ้าเพียบเลยนี่ชัดเจนเนี่ย
เราน่าจะหาอะไรมาใส่ดีกว่า
ดึงเหรอ
อ่ะ
เอา
ได้เยอะเหมือนกันนะ
เอามาใส่ในกระเป๋าผม
กองไว้ก่อนก็ได้ เอากองไว้ก่อน เพียบเลยฮารุชอบเล่นไหมเนี่ย
ฮารุชอบกินไก่
ฮารุ ให้ฮารุเล่นไหม
ฮารุชอบเกาคางถ้าฮารุเจอขาเอา นั่นไงพูดยังไม่ขาดคำเลย นี่แหละ
อืมโอ้
โอ้โหโอ้โหเล่นกันนวเนียโอ้โหโอ้โห
โอ้ขึ้นต้นนี้แทน <laughs>
โอ้ my god ตบมือให้เลย
นี่แหละ ทำไมเสื้อถึงหาย
นั่นแหละฮะ
ทำไมถึงเสื้อถึงหาย
เหตุผล
น่าจะอยู่ที่ต้นไหนต้นหนึ่งละ <laughs> เพราะว่าความสน
นี่คือเหตุผลนะฮะ โอ้ยผมนึกว่าเสื้อแท้ๆจากเจ้า
โอ้ย ขึ้นอีกแล้วนะแย่งกันขึ้น
ใช่
กลัวแต่ไม่ได้ขึ้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหมือนแข่งวิ่งมาราธอน
เหมือนแข่งเกมมาราธอน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอากองไหม
เอากองไว้ก่อนมันเยอะไม่ได้ถุงมาใส่
เปื้อนเสื้อผมมาก
เอ้ยชัดเจนเอาไปกองไว้ด้วยกันไหมมันเปื้อนเสื้อแหละ เออ
ว่าผมด่าแน่ๆ
เราไม่เอาที่ใส่
เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาที่ใส่ กองไว้นั่นแหละ <laughs> โอ้ยดูจะชอบมากเลย
ฮัลโหล
อี ไอ
เจนเอาไปไว้ให้น้าหน่อย
ชัดเจนชัดเจน ใครวิ่งมาเนี่ยฮะ <laughs> สมหวังมาแล้ว
ลงมาบง
<laughs> ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ลงมา มาหาเพื่อนเร็ว
ระวังมาเนี่ย
ลงมา ลงมามาหาเพื่อน ลงมามาแล้วนะลงมาวิ่งตรงแบ่งตรงแบ่งมาแล้ว
<laughs> สมหวังมาแล้ว
ลงมามาหาเพื่อนเลย
<laughs> บอกแล้วสมหวังต้องออกมา
สมหวังมาหาเพื่อนเพื่อนทักทาย สมหวังหนาวใช่ไหมล่ะ สมหวังหนาวไหม
<laughs> สมหวังบอกว่าเออเพื่อนมาหา เออดีใจจังเลยมีเพื่อนมาเล่นด้วย <laughs>
ไปหาแม่สาวแล้ว
สมหวังบอกว่าใครบังอาจมาบุกรุกที่
ผมมีเพื่อนเล่นด้วยแล้ว
<laughs>
อยู่ป่าเหงาคนเดียว
อยู่ป่าเหงาคนเดียว
เห็นแต่แมวส้ม ละม่วง
หืม อะไรสมหวังฮะ ดีไหมดีไหมมีเพื่อนมาหาเนี่ยฮะ
เออมีเพื่อนเล่นด้วย
เออมีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยฮะ
ได้ น่าจะดีมั้ง ดี
ให้อยู่ป่าหมดทุกตัวเลยไหม10 ตัวเนี่ย
<laughs> มาปล่อยป่า มาปล่อยป่า
<laughs> หืมสมหวังจะได้ไม่เหงา
ใช่ถูกแล้วงงอ่ะเย่เย่เย่มีเพื่อนมาเยี่ยมด้วย
อืม หืม อืมหางหาง หางมีแต่ฝุ่น
มาแล้ว
<laughs>
ระวังไปไหนแล้ว
เนี่ยไปเลียให้กันแล้วนะ
เฮ้ยคิดถึงกันนะสิ
อ่า
น่าจะคิดถึงกันนะ ได้กี่กองแล้วนะ ได้กี่กองแล้ว
ได้เท่านี้แหละ
มึง
<laughs> เรากินไม่เยอะ
เราต้องไปหาถุงนั่นใส่
นี่ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจน อันนี้อยากเล่น
เต้าอ้วนอ้วนเต้า อ้วนเต้า จุ๊บปิชุปิชู นี่เลยนี่เลย ไปแล้ว
<chuckles> บุญหลายชอบดอกหญ้านะ
นี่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 ทำให้จามเลย
<chuckles>
แล้วก็ฮารุชอบกินอะไร กินไก่
กินไก่ <chuckles> กินไก่เหมือนน้องชัดเจน
ใช่อ้วนเหมือนผมเลย ผมอยากให้ฮารุอ้วนเหมือนผมอะ ใช่ไหมจันเจ้า
อือฮึ
ต้องให้แมวมาไล่ด้วย ไอ้ทำบ้านให้แมว
ดีนะไม่มีตัวซนวิ่งเข้าป่าเนาะ
ก็เห็นมันวิ่งเข้าป่าหมดอะ
เฮ้ย
วิ่งเข้าป่าหมดไม่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย
แล้วก็กระโดดใส่กันแล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เห็นฮารุผมไหม อ้าวมินนี่ไม่คุยด้วยแหละ
วิ่งไปไหนละ
น้าเห็นฮารุผมไหม
เอ้า มีสองตัวทะเลาะกันแล้ว
แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อารุก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
น้าเห็นฮารุผมไหม น้ามะขามตัวนี้กินได้ไหม
ลองดู
อ้อมกินไม่ได้แล้ว สีดำ
จะเล็บไปโดนนะเล็บไปโดนสายนะ เอา
ผมต้องไปแก้ใช่ไหม
ไปแกะให้หน่อย
ใครนอนตายอะไรตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยถ้ามันอย่าแกล้งพี่สมหวังแกล้งเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ทำปลอกคอให้สมหวังดีหน่อยนะ
อ้าวกระโดดใส่กันแล้วสมหวังเอาคืนแล้วสมหวังจะเอาคืน
เอา <laughs> โน่นฮารุโน่นข้างในเนาะ นะกำลังวิ่งออกมาแล้วนะ นั่นข้างหน้าน่ะ นี่วิ่งออกมาแล้วเนี่ยโอ้ย
อะไรบุญหลายนะ
โอ้ย <laughs> เอาทำปลอกคอให้ดีๆหน่อยเออ
ทำยังไงอะนะ โอ้ย
โอ้ย ปีนเร็วมาก
มีเห็ดให้เก็บไหมฮารุ
โอ้ยผมอยากโหน โอ้ย ตาผมจะโหนแล้ว
<chuckles> แบบ กระโดดแบบ ท่ากระโดดเท่มากแต่ละตัว
โอ้ยกระโดดใส่กันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ยังไงวะ
<chuckles> เอา เอาเอา
พี่วันจะตก
<chuckles>
นะพี่วันจะตก
ตกไหม <chuckles> อ๋อตก
นะ พี่วันตก พี่วันไปเกาะอะไรตรงนั้น
สู้ สู้น้องไม่ได้เลย
พี่วันไปเกาะห้อยต่องแต่งอะไรตรงนั้น
เสียฟอร์มเลย
ถ้าจะอายน้อง
โอ้
ให้ตูงตีตูงตี
โน่น สมหวังไปหา ออกมาสมหวัง
ว่าวันนี้หนาวมากเลยนะ
สมหวังพาน้องออกมา
ระวัง นะ ระวัง อะไรนะอะไรนะสมหวังบอกว่าอะไรนะ
พาแล้วเก็บพอยังปะ หมดยังไป
ผมว่าน่าจะหมดแล้ว
ไปออกมาดีกว่าเห็นไหมสมบัติกำลังจะออกมาแล้วไปเร็วๆชัดเจนแล้ว ปลาน้ำตาลออกมาก่อน
น้ำไม่คิด
เดี๋ยวก็มาเอง
ลาคลิปให้หน่อยเนาะ
โอเคโอ๊ยโอ๊ย
คลิปนี้นะคะ
ลาคลิปให้หน่อย
คลิปนี้นะครับก็จบกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้ยวิ่งมากระจุยกระจาย มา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 เร็วเร็วเร็ว เออมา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 โอ้ยมา
ฮัลโหล
มา อยู่นี่
ฮัลโหล
เอาไว้เร็ว โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
เห็นเพื่อนวิ่งมากลัวผีหรือเปล่า กลัวผีหรือเปล่าก็เลยรีบวิ่ง
อีกสองตัว
ฮัลโหลไปนอนเลยตรงนั้นระวังหนามด้วยนะ
โอ้ย
โอ้ ย